OVERACT เพื่อนเราไปสิงคโปร์แล้วนะ
อย่าลืมของฝากอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ ซื้อมาเหอะ
และนี่ครับก็เป็นโรงแรมที่ผมได้มาพักหรูสุดๆหมดตัวเลยทีเดียวเมื่อกี้ฮะแท็กซี่ทอนตังมาให้ ได้เหรียญสิงคโปร์มาเหรียญแรกฮะนี่ ให้ดู มันมีแบบ volume อ่ะมันดูแบบดูมีมิติมีความเว้าความนูน แค่นั้นแหละที่จะบอกอันนี้กำลังจะไปที่ Universal Studio ฮะแต่ว่าคิดอยู่ว่าจะไปยังไงมันก็น่าจะมีรถบัส รถเมล์ไม่ก็แบบนั่งรถไฟใต้ดินไป ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ เรือยักษ์ครับ เรืออยู่บนตึก ได้มาเห็นของจริงแล้ว เรามาคิดต่อว่าจะไป Universal ยังไง แต่คงไม่เดินไปมันไกลและร้านตรงนั้นฮะก็เป็นร้านเซเว่นสิงคโปร์ฮะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นครับเซเว่นสิงคโปร์ ถังขยะสิงคโปร์ครับเผื่อใครไม่เคยเห็นครับก็เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ แชร์ให้เพื่อนๆดูได้ฮะ เห็นไหมข้าวมันไก่สิงคโปร์ฮะ ของจริง ข้าวมันไก่หมดฮะ กินบะหมี่ ผิดหวังมาก อดกินข้าวมันไก่ ดูซินั่นอะไร มาถึงแล้วครับ Universal Studio ณ สิงคโปร์ ทำไมไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยวะ ไม่ข้างในมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ครับตรงนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น คนเยอะระดับหนึ่งนะฮะ
You guys are all just in time to move it, move it!
เหมือนเขาจะมีโชว์ฮะ
Just got the king of the jungle. It's my favorite penguin. It's Rico, Skipper,
What so can you want to watch what you really ตอนนี้เสียงดังมากฮะ แต่ว่าผมเจออะไรบางอย่าง ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันเรื่อง Shrek เนี่ย อันเนี้ยเป็นบ้านของ Shrek แล้วก็ตรงนู่นเป็นปราสาท Far Far Away เดี๋ยวเราลองไปดูบ้านเชคกันว่าบ้านเชคจะมีอะไรบ้าง เช็ค เมื่อกี้ผมเคาะดูแต่ว่าเหมือนเช็คจะไม่อยู่นะฮะ อาจจะไปหาเจ้าหญิงอยู่ และแล้วก็ได้เวลากลับกัน มันมืดแล้วเล่นอะไรไม่ได้แล้ว ถ่ายรูปสักรูปแล้วกันนะ
Please do not lean against the train doors.
โอ้ โคตรอลังการฮะ ตรงนั้นมันคือเมอรีนาเบย์โรงแรมที่ดังที่สุดของที่นี่ฮะ และอันนั้นก็คือชิงช้าสวรรค์ เดินเข้าร่มดีกว่า เดินข้างนอกแล้วไม่ไหว ร้อนมาก แต่ตอนนี้ฮะผมจะเดินไปดูตรงรูปปั้นสิงโตพ่นน้ำ ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ทุกคนต้องมาของสิงคโปร์แหละ ตรงรูปปั้น merlion ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาดูมาถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นนะฮะได้มาแล้วฮะเดี๋ยวของฝากอะไรไม่ต้องไปซื้อแล้ว เอาเนี่ยไปให้เพื่อนแหละ
ได้ปะอันนี้ได้ปะ อันนี้ดีนะจ๊ะ
แต้มเส้น แต้มเส้น
กลับมาแล้วเหรอ ไหนของฝากอะ